ดวงของหัวหน้าพรรคเนี่ยมีโอกาสเป็นรัฐมนตรีไหม
โอ้โฮ สีส้ม สีส้มภาพเสือมาค่อนข้างเยอะ สีเขียวนะคะ ลูกไก่ในกำมือ
สีแดง
เป็นภาพของความสำเร็จ
สวัสดีครับ
ดีค่ะ
สวัสดีครับคุณหมอครับมาเจอกันอีกแล้วก่อนที่จะไปคุยเรื่องอื่นเนี่ยวันนี้ผมต้องขออนุญาตเรียนกับผู้รับชมทางอ่าออนไลน์ว่าวันนี้คือวันที่สิบสองกุมภาพันธ์
สวัสดีค่ะ ค่ะ ค่ะ
ถ้าจริงๆก็คือเมื่อวานวันที่สิบเอ็ดกุมภาพันธ์เนี่ยก็เรารู้ผลเลือกตั้งกันมาอ่าสักสองสามวันแล้วแล้วจริงๆถ้าเกิดตามตำราเนี่ยเป็นเมื่อวานถ้าพูดถึงเรื่องของเทพเจ้าเรื่องของอะไรก็เป็นวันที่เทพเจ้า
ใช่ค่ะ
ขึ้นสวรรค์
ขึ้นสวรรค์ ใช่ค่ะ
ไปข้างบนข้างบนกันหมดแล้ววันนี้เราต้องมาดูดวงกันแบบอ่าดวงประเทศดวงอะไรที่จะทำให้ประเทศมันเจริญนะคะผมขออนุญาตเราอยากจะรู้จริงๆว่าว่าดวงของสีไหนครับที่เราพูดถึงตอนที่แล้วเนี่ยว่าสีไหนจะชนะการเลือกตั้งวันนี้ผมใส่สีน้ำเงินเพราะฉะนั้นเราจะไม่พูดถึงเรื่องสีน้ำเงินแล้วเพราะว่าสีน้ำเงินคือตัวหลักวันนี้เราจะพูดถึงสีส้มสีแดงสีเขียวเรามาดูกันว่าอยากจะถามคุณหมอว่าดวงของหัวหน้าพรรคเนี่ยมีโอกาสเป็นรัฐมนตรีไหมใช่ไหมฮะเพราะว่าถ้าคนไหนมีโอกาสดวงในสามเดือนเนี่ยถ้ามีโอกาสเป็นรัฐมนตรี
ค่ะ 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 ใช่ ค่ะ
นั่นหมายความว่าการที่จะได้เข้ามาทำงานบริหารประเทศชาติจะต้องเกิดขึ้นแน่นอนงั้นเรามาเริ่มกันเลยดีไหม
ได้ค่ะ
เรามาเริ่มจากดวงของสีส้มก่อน
ได้ค่ะ เริ่มที่ดวงของ
สีส้มครับผม
สีส้มนะคะ
นะครับว่าเราก็จะไปเน้นดวงของหัวหน้าพรรคนะอ่ะ
ว่าจะเป็นยังไงต่อไปนะคะ
อ่าลองดูครับ
ได้ค่ะ
จริงๆในระหว่างที่คุณหมอกำลังอธิษฐานจิตต่างๆเนี่ยขออนุญาตว่าการรับชมต่างๆเนี่ยเรื่องต่างๆเหล่านี้ต้องใช้วิจารณญาณในการชมรับชมแล้วก็คิดนะครับอ่ะเลยเลยครับ
เริ่มต้นที่สีส้มนะคะ ภาพไพ่ของสีส้มนะคะ ช่วงนี้ก็เขาเรียกว่ามีความเดือดร้อนแรง
เดือดร้อนแรงอ่ะ
ใช่ค่ะ แล้วก็มีภาวะความเป็นผู้นำค่อนข้างสูง ยังมีความที่เป็นนักสู้อยู่
อื
ยังอยู่ในเกณฑ์ที่ดีค่ะ
ม ยังอยู่ในเกณฑ์ที่ดีที่เราถามว่าดวงจะได้เป็นรัฐมนตรี
ดวงจะได้เป็นรัฐมนตรีไหม เดี๋ยวต้องขยายความไพ่อีกสองสีค่ะ
อ่ะอ๋อต้องขยายความต้องรอสองสีก่อนใช่ไหม
ใช่ค่ะว่าเทียบกันว่าระดับไหนจะได้เป็น
อ่ะถ้างั้นผมสรุปว่าคุณคุณหมอหญิงดูว่าสีส้มอ่ะยังไงคือนักสู้ยังไงยังสู้อยู่แน่นอน
รัฐมนตรี นักสู้ค่ะ ใช่ค่ะ
ยังยังยังเดินต่อแน่นอน
ยังเดินต่อ
ก่อนที่เราจะไปดูว่าดวงหัวหน้าพรรคมีโอกาสเป็นรัฐมนตรีไปดูสีอ่ะผมว่าเอาสีที่ร้อนแรงตอนนี้ดีกว่านะฮะสีเขียว
ค่ะ ได้ค่ะ สีเขียวนะคะ สีเขียวก็เขาเรียกว่าเหมือนจะมีความเขาเรียกว่ามีคนอุปถัมภ์อยู่เบื้องหลัง คือจริงๆไพ่ของพฤหัสเนี่ย อ่า วันพฤหัสนะคะ หมายถึงครูบาอาจารย์ต่างๆ หรือมีผู้อุปถัมภ์ที่เป็นอะไรที่ค่อนข้างมีอำนาจใหญ่โตประมาณนั้นนะคะ
อืมผมสรุปว่าคือสีเขียวอ่ะเขาเรียกว่าเป็นเขาเรียกว่าพรรคพวกเยอะ
อ่า พรรคพวกเยอะใช่
ใช้ใช้ได้ไหม
ใช้ได้ค่ะ
พรรคพวกเยอะเป็นสีที่ที่มีพรรคพวกเยอะมีถือว่ามีคนอุปถัมภ์เยอะ
ค่ะ
อ่ะเราต้องดูให้ครบก่อนสีใช่ไหม
ใช่ค่ะอีก
อ่ะสีแดง
สีสุดท้ายสีแดงนะคะ
อืม
สีแดงก็มีความคล้ายๆกับสีส้มอยู่นะคะ
สู้
ยังสู้อยู่ใช่ค่ะในระดับหนึ่ง
ยัง
แต่ว่าถ้าตามจริงก็คือได้ร่วมเป็นรัฐบาลถ้าเปรียบเทียบกันระหว่างสามใบใช่ไหมคะ ก็มีโอกาสที่จะเป็นสีเขียวค่อนข้างสูง เพราะว่ามาด้วยพรรคพวก แล้วก็มาด้วยคล้ายๆสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองหรืออะไรสักอย่างที่อยู่เหนือกว่า
อ๋อตะกี้ที่เรากำลังสื่อว่าสีเขียวพรรคพวกเยอะ
ใช่ค่ะ
แสดงว่าคุณหมอฟันธงว่ายังไงสีน้ำเงินเอาสีเขียวไปก่อนแน่นอน
แน่นอน <chuckles> สีเขียวอะอยู่แล้ว
นะฮะ อ่า
ค่ะ
เราพยายามจะถามเลี่ยงอะว่าเราจะไม่พยายามจะถามว่าร่วมรัฐบาลหรือเปล่าเราถามว่าโอกาสที่จะได้เป็นรัฐมนตรีนี่ที่อ่าหมอหญิงบอกว่าต้องดูใบที่สองนี่
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ใบที่สองหรือว่ายังไง
โอกาสที่ได้เป็นรัฐมนตรีใช่ไหมคะ เดี๋ยวลองขยาย
ใช่ครับ
ก็คือให้
เพราะว่าถ้าหัวหน้าพรรคของสีนั้นได้เป็นรัฐมนตรี
ค่ะ
นั่นหมายความว่าได้ร่วมรัฐบาล
ค่ะ
ผมผมฟันธงแบบนี้อะครับ
เดี๋ยวลองดูนะคะว่า
อ่ะลองดูเราเริ่มจากสีที่ไล่ก่อนสีส้ม
ไล่สีส้มก่อนนะคะ สีส้ม จะเป็นยังไง โอ้โห สีส้ม สีส้มภาพเสือมาค่อนข้างเยอะ คือถ้า ถ้าเปรียบเทียบก็คืออาจจะไม่ได้ร่วมรัฐบาล เพราะว่าเขาต้องตั้งตัวเป็น เขาเรียกว่าเป็นตัวเองสูง มีความเป็นผู้นำสูง
อืม
อาจจะอยู่ในด้านของฝ่ายค้าน
เอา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 เป็นว่าเราไม่พูดว่าฝ่ายค้านฟันธงว่าไม่ได้เป็นรัฐมนตรีในช่วงสามเดือนนี้
อ่า ใช่ค่ะ
ถูกต้องอ่างั้นเราไปต่อสีเขียว
สีเขียวนะคะ จริงๆภาพดาวลูกไก่เนี่ยหมายถึงครอบครัวเดียวกัน
ลูกไก่ในกำมือ
ลูกไก่ในกำมือ ได้ร่วมอยู่แล้วค่ะ
อ่าฟันธงว่าเป็นรัฐมนตรี
ฟันธงว่าเป็นรัฐมนตรีค่ะ
อ่ะโอเคไปต่อสีแดง
ต่อไปสีแดงนะคะ เป็นภาพของความสำเร็จ ฟันธงว่าได้เป็นรัฐมนตรีเหมือนกัน
ได้เป็นรัฐมนตรีเหมือนกันแสดงว่าหัวหน้าพรรคก็จะได้เป็นรัฐมนตรีเหมือนกัน
ร่วมร่วมกัน เหมือนกันค่ะ
อืมถ้างั้นเนี่ยผมก็คงจะไม่ได้พูดอะไรมากก็อยากจะให้ผู้ชมทางบ้านได้รับชมอย่างมีวิจารณญาณนะฮะอันนี้เป็นศาสตร์ศาสตร์หนึ่งซึ่ง อ่าวันนี้ผมได้มีโอกาสมาให้คุณหมอหญิงเนี่ยได้ดูแล้วก็ทำเขาเรียกว่าทำ อี พี ต่อไปแล้วเราคงจะสนุกเรื่อยๆนะฮะคราวหน้าเราคงจะได้กลับมาพบกันอีกยังไงวันนี้ต้องขอบคุณมากครับขอบคุณครับ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ